ตรงนี้จะไม่มีท่านผู้ชมอยู่บนถนนนะคะ ท่านผู้ชมท่านจะอยู่ด้านข้าง และก็ตรงเกาะกลางถนนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ นะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ประชาสัมพันธ์ค่ะถึงท่านที่บันทึกภาพนะคะ เพื่อความสวยงามเช่นเดียวกันค่ะ ท่านที่ต้องการจะบันทึกภาพ ท่านที่ต้องการจะไลฟ์สด ท่านจะไม่สามารถเดินเข้าไปในขบวนได้นะคะ ท่านที่สามารถเดินเข้าไปในขบวนเพื่อทำการไลฟ์สดได้ จะต้องมีป้ายที่ได้รับการอนุญาตจากทางเทศบาลตำบลสามแยกแล้วเท่านั้นนะคะสำหรับช่างภาพอิสระอื่นๆ หากท่านมีความประสงค์ที่จะไลฟ์นะคะ ขออนุญาตท่านอยู่บริเวณด้านข้างทั้งสองข้างอนุญาตให้ท่านได้นะคะ แต่สำหรับช่างภาพที่ได้รับการอนุญาตและมีป้ายอนุญาตนะคะ ติดบัตรนะคะ ช่างภาพจากทางเทศบาลตำบลสามแยกเรียบร้อยแล้วเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเดินถ่ายภาพ เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศความงามนะคะ ของแต่ละจุดเท่านั้นนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยค่ะ ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะท่าน ไม่ได้ห้ามให้ท่านไม่ไลฟ์สดนะคะ หรือว่าไม่ได้ห้ามให้ท่านไม่ถ่ายภาพ แต่ขออนุญาตให้ท่านยืนอยู่ด้านข้างของขบวนนะคะสำหรับท่านที่จะเดินเข้าไปถ่ายภาพได้จะเป็นช่างภาพที่ได้รับการอนุญาตเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมีเพียงไม่กี่ท่านที่เราต้องการจะทำภาพนะคะ เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะพื้นที่ในตรงตลาดสดแม่ลำไยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะทางท่านสจวรวุฒิวงศ์สาวเพียรนะคะ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วน
พูดจริงๆนะคะก็พูดถึงยโสธรเลิงนกทานี่เป็นหนึ่งในอำเภอที่เราต้องร่วมและที่สำคัญเรามาอยู่เลิงนกทาเราก็ต้องเป็นคนเลิงนกทาและที่สำคัญเราไม่มีใครอยู่เลิงนกทามา ที่ถ้าเราไม่เคยอยู่เลิงนกทามาก่อนเลยถึงจะทราบนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการทดแทนพระคุณนะคะแต่ละคนนี้นะคะบางคนเราไม่เป็นเลยค่ะแต่เสียเวลาค่ะมาฝึกซ้อมนะคะเพื่อที่จะเทิดพระเกียรติพระพันปีหลวงและในช่วงที่สองนะคะจะเป็นเพื่อนจุฬาผ้ามวลซึ่งที่เราว่า เป็นเรื่องของการที่ เป็นเรื่องของการมาเชิญชวนนะคะให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะคะส่งลูกหลานของเรานะคะที่เรียนดีนะคะ แล้วก็มีจิตสำนึกที่ดีนะคะที่จะตอบให้อะไรนะคุณซึ่งท่านอาจารย์ดร.สันทนได้พูดแล้วนะคะว่าจุฬาลงกรณ์ให้โอกาสกับพวกเราคนไทย นี่นะคะแล้วก็น้องๆทั้งหลายเหล่านี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นนิสิตที่ได้รับโอกาสจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมในช่วงนี้นะครับขอบคุณทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมในช่วงนี้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศความสวยงามนะครับของนิสิตนักศึกษานะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม
ไปกับ วาวจุฬาผ้ามวลไปแบบเพลินเด้อพี่น้อง อาจจะเป็นบ่เป็นมืออาชีพนะครับกับขอฝาก เป็นกำลังใจให้เพลงเฮา โอ้ยเนี่ยนะ ที่สาเป็นคนผู้บาลาดาวอาย กับนางเหงาธรณีคือว่ากับนางเหงาธรณีคือว่าเรียนจุฬาแห่งนี้ไม่ดีแน่ จะเฉยกันอยู่ทำไมถ้าคุณสนใจขอเชิญรีบมาเรียนต่ออยู่ที่จุฬาเรียนต่ออยู่ที่จุฬาจะสนใจเชิญมาจะ ไม่ใช่ของโฆษณาจะดุมจุฬาจะออกทาง น้องรำไม่เคยเกินเพื่อนน้องรำไม่เคยเกินเพื่อนคุณดาละเมอจะขอ มาเด้อน้องมาเรียนรำน้ำดีมาเด้อน้องมาเรียนรำน้ำดีศิลปะเมืองเฮาต้องรักษาคือข้างหน้าคนกาคนงามงามนะมือดำแต่ผู้ชวนแล้วอย่ารอช้าเอามาละมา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 เอามาละมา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 นี่ขนมจุฬาจากชมรมอีสานร้องรำสนุกสนานร้องรำสนุกสนานชมรมอีสานกับ อ่อนซ่อนจากผู้สาวงามคนจากบาวจุฬาใจไอ้วัดดอตรงดอกไม้ท่านมองในวิจัยใจสักสาวกระเชิญมาเรียนน้ำอยู่น้ำชมรมตา ที่สาวสิเป็นคนขอนแก่นมาสู่แสดงหาแฟน เห็นน้องเป็นผู้สวยดีเห็นน้องเป็นผู้สวยดีมาเดินคนดีมาเรียนรำมาเจอคนดีมาเรียน แก้มทางสั่นหลังมาทางเงาเสียงพินเห็นหน้าผู้สาวเต่า วันข้างหน้าจุฬาแห่งนี้ วันข้างหน้าจุฬาแห่งนี้บารมีปกป้องหัวจุฬาเอกหัวจุฬา มิตรไม่ตีแรงลำวัฒนธรรมอลังการสร้างตำนานทรงคุณค่า อีสานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมใจอนุรักษ์สืบสานบุญประเพณีของ ชาวอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ทำงานทำนาอยู่ดอน มองดูสามปีสามเปิดเดียวเบิ่งไปกับมิตรผู้เปิดเผยมาเสริมทัศนาวัฒนธรรม วัฒนธรรม ของดีมีตั้งแต่เก่าขอให้สุขสารแม่นหมู่เจ้ามาสอน นานานั้นนานานา นานาผู้นา ช่วยกันรักษาสืบไว้ให้ลูกหลานไทย โอ้ยละพี่ชายเอ้ย เรียนนอนที่จุฬาจะสนใจเชิญมา ไม่ใช่โฆษณาที่จะดุงจุฬาจะออกจาก ร้องรำไม่เคยเกินร้องรำไม่เคยเกินเกินที่จะละเคยต้องบอก มาเด้อน้องมาเรียนรำ มาเด้อน้องมาเรียนรำดนตรีศิลปะเอาดอก บือ คนจากคนเดินน้ำและบือน้ำเดี๋ยวเดินแล้วอย่าเล่า เอามาละมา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 เอามาละมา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 นี่ขนมจุฬาจากชมรมอีสานร้องรำสนุกสนานร้องรำสนุกสนานชมรมอีสานจากจุฬา อ่อนซ่อนจากผู้สาวงามสมสาวบาวจุฬาจากไอ้พระจอตรงหัวไฟท่านมองได้วิจัยใจท่านสาวกระเชิญมาเรียนน้ำกูน้ำชลมหลาน ที่ชายสิเป็นคนตอบเป็นชายถึงแสดงหาแฟน เห็นน้องเป็นผู้สวยดีเห็นน้องเป็นผู้สวยดีมาเชิญมาดีมาเรียนลำมาเชิญมาดีมาเรียนลำ เสียงทางสั่งหลังมาทางยาวเสียงพิษในข่าวผู้สาวสาว คนข้างหน้าจุฬาแห่งนี้ คนข้างหน้าจุฬาแห่งนี้บารมีปกครองผู้จุฬาเอกผู้จุฬา มิตรไม่ตรีเลิศลงวัฒนธรรมอลังการสร้างตำนานทรงคุณค่าอีสานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมใจอนุรักษ์สืบสานบุญประเพณีของ ชาวอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร วัฒนธรรม วัฒนธรรม ของดีมีตั้งแต่เก่า ขอให้สุขสารแม่นหมู่เจ้า มาสอน วัฒนานั้น ล้านนา นวน ล้านนา นวล รักษาไว้ให้ลูกหลาน โอ้ย อันนี้
วัฒนธรรมก็ยังอยู่
วัฒนธรรม
พี่น้องครับนี่คือจังหวะกองเหย้าสวยๆงามๆสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งกันครับ พิธีเปิดประเพณีบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลสามแยก พี่น้องเห็นรถนี่บั้งไฟสวยงามทั้งสี่คัน องค์พญานาคโปรยสายฟ้าสายฝนให้กับพี่น้องเลิงนกทาได้มีความชุ่มฉ่ำ นี่คือในส่วนของพิธีการพิธีเปิดร่วมต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร แขกผู้มีเกียรติบนเวทีแห่งนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเลิงนกทาดินแดนอารยธรรม ดินแดนของศิลปะวัฒนธรรมครับพี่น้อง เสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงพิธีเปิดครับผมเอาละครับขออนุญาตเข้าสู่บรรยากาศของการมอบรางวัลสนับสนุนจากท่านดร.